จากสถานการณ์น้ำป่าที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายเป็นประจำทุกปี การแจ้งเตือนภัยน้ำท่วม เมื่อระดับน้ำอยู่ในระดับวิกฤต สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนได้เตรียมความพร้อม รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลได้โดยสะดวก และทันต่อสถานการณ์ ด้วยเหตุนี้ทีมนักวิจัยจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้ทำการพัฒนาระบบเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำผ่านการสนับสนุนโดยสวทช.ภาคเหนือ ในการพัฒนาสถานีโทรมาตรวัดระดับน้ำขนาดเล็ก หรือสถานีตรวจวัดมิกกี้ ส่งข้อมูลระยะไกลผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ไร้สาย โดยประชาชนสามารถตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและเสี่ยงภัยน้ำท่วมได้ด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์หลักคือเว็บไซต์ ซี อาร์ โฟล ดอท คอม
นวัตกรรมตัวนี้เป็นระบบสารสนเทศเพื่อที่จะติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่มาของมันก็คือเป็นความต้องการของชุมชนชาวบ้านเนี่ยนะครับที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันเนี่ยพบกับปัญหาน้ำป่าทุกๆปีแล้วก็อยากที่จะได้ระบบสารสนเทศเพื่อที่จะเตือนภัยเพื่อที่จะสามารถที่จะรองรับสถานการณ์น้ำป่าได้ก่อนล่วงหน้าก็ทางผู้บริหารชุมชนก็เลยมาติดต่อทางนักวิจัยแล้วก็ทางสวทช.ภาคเหนือเพื่อที่จะทำตัวระบบสารสนเทศขึ้นมาสารสนเทศประกอบด้วยสองส่วนนะครับประกอบด้วยส่วนที่เป็นตัวโทรมาตรคือสถานีอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับติดตั้งในพื้นที่ต้นน้ำเพื่อที่จะตรวจวัดปริมาณน้ำแล้วก็ได้ข้อมูลมาเพื่อที่จะวิเคราะห์ การจะเกิดน้ำป่าในพื้นที่ลุ่มน้ำด้านล่างอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวโปรแกรมหรือว่าเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับเป็นระบบสารสนเทศเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนแล้วก็เตือนภัยกับประชาชนได้ก่อนล่วงหน้าที่น้ำป่าจะเข้าถึงพื้นที่ครับ
สำหรับสถานีตรวจวัดมิกกี้มีขนาด ห้าสิบสี่ คูณ เก้าสิบ คูณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หรือ สองร้อยยี่สิบ วี เอ ซี ส่งข้อมูลผ่านทางระบบ จี พี อาร์ เอส แสดงข้อมูลผ่านเว็บไซต์ และโซเชียลเน็ตเวิร์ก สามารถตรวจวัดและส่งข้อมูลอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำ อุณหภูมิ ความชื้น ปริมาณน้ำฝน ระดับพลังงาน ยิ่งไปกว่านั้นสามารถวัดระดับน้ำได้โดยไม่สัมผัสน้ำ และปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานได้ รองรับการควบคุมการทำงานจากระยะไกลได้เป็นอย่างดี
ตัวเครื่องเนี่ยครับหลักการทำงานก็คือเครื่องเนี่ยจะเป็นสถานีที่ไปติดอยู่บนสะพาน ถ้าดูจากโมเดลนี้จะเห็นว่าเครื่องลอยอยู่บนขอบสะพาน แล้วก็ไม่สัมผัสกับตัวน้ำเลย เนื่องจากว่าปัญหาที่เราพบเจอก็คือมันเป็นเรื่องของอุทกภัยที่เป็นน้ำป่า น้ำป่าไม่ได้มาแต่น้ำนะครับ พาซุงพาอะไรมาด้วย ซึ่ง ถ้าเป็นรูปแบบเดิมๆที่วัดน้ำด้วยลูกลอยหรือว่าอะไรกันต่างๆเนี่ยพอเป็นโคลนเป็นซุงอะไรพวกนี้มามันทำให้เราไม่สามารถวัดระดับน้ำที่แท้จริงตรงนั้นได้เราก็เลยออกแบบมาเป็นตัวที่มันไม่ต้องสัมผัสกับน้ำเลยเป็นการยิงคลื่นลงไปที่ผิวน้ำแล้วก็สะท้อนกลับมาเพื่อวัดระยะผิวน้ำในปัจจุบันฉะนั้นเราจะได้ค่าระดับน้ำแบบเรียลไทม์ก็คือแบบมันจะส่งข้อมูลกลับมายังระบบตัวประมวลผลของเราแล้วเราอัปเดตข้อมูลอย่างเงี้ยทุกห้านาทีฉะนั้นพอมันเป็นน้ำป่าอย่างเงี้ยเราจะรู้ระดับน้ำได้อย่างต่อเนื่องเลยอีกทั้งเรามีตัววัดน้ำฝนที่จะเป็นตัววัดระดับน้ำฝนที่ตกในช่วงช่วงนั้นเราก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมีการเติมจากน้ำฝนมาเท่าไหร่น้ำที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ด้วยประสบการณ์ของชุมชนที่เขามีอยู่แล้วว่าจุดที่เราไปติดตั้งสถานีเนี่ยมันอยู่ห่างจากชุมชนเท่าไหร่เขาจะรู้ว่าปริมาณน้ำที่สูงเท่านี้เหลืออีกกี่ชั่วโมงจะเข้าสู่หมู่บ้าน เขาก็จะสามารถนำข้อมูลที่ได้จากเครื่องตัวนี้ไปเตือนภัยล่วงหน้าได้
ปัจจุบันสถานีตรวจวัดมิกกี้มีการขยายการใช้งานไปยังจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคเหนือ เช่นจังหวัดเชียงใหม่ พะเยา ลำปาง เป็นต้น เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลได้โดยสะดวก และทันต่อสถานการณ์ และสามารถเตรียมความพร้อม รับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที